จังหวัดชัยภูมิ เป็นเมืองที่เงียบสงบล้อมรอบด้วยภูเขาทุ่งหญ้าและแม่น้ำสายเก่าแก่ที่เรียกกันว่า ลำชี แต่ในบริเวณหนึ่งของลำชี มีโค้งน้ำที่ชาวบ้านขนานนามว่า คุ้งตะเคียน เพราะตรงนั้นมีต้นตะเคียนขนาดใหญ่ขึ้นเรียงรายสองฝั่งน้ำ ลำต้นสูงใหญ่หัวโค้งเหมือนมือหญิงสาวที่กำลังโบกเรียก และแม้จะตัดแล้วทิ้งไปกี่รอบ ตะเคียนพวกนั้น ก็จะกลับมาขึ้นใหม่ในที่เดิมเสมอ ชาวบ้านแถวนั้นเชื่อว่า บริเวณคุ้งตะเคียนมีนางไม้สถิตอยู่ บางคนเล่าว่า กลางค่ำกลางคืน มักได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆ มาจากฝั่งน้ำ ทั้งที่ไม่มีใครกล้าเดินไปแถวนั้นเลย บางคนเล่าว่า เคยเห็นเงาดำของหญิงสาว เดินเปลือยเท้าผมยาวลงไปในน้ำแล้ว หายวับไปต่อหน้าต่อตา และบางคน ไม่เคยกลับมาเล่าอะไรได้อีกเลย เรื่องราวนี้เริ่มขึ้นในปี 2555 ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมลำชีที่ชื่อว่า บ้านหนองหญ้าแพรก เป็นหมู่บ้านที่ชาวบ้านทำไร่ทำนา และใช้ลำชีในการหาปลา ในหมู่บ้านนี้มีชายวัยกลางคนคนหนึ่งชื่อ ลุงสนั่น เป็นคนหาปลาที่ชอบไปวางข่ายวางเบ็ด และชอบไปนั่งดื่มเหล้าคนเดียวตรงคุ้งตะเคียน ลุงสนั่นเป็นคนดื้อเชื่ออะไรยาก พอใครเตือนว่าอย่าไป ก็ยิ่งชอบไป เย็นวันหนึ่ง ลุงสนั่นหายออกจากบ้านตั้งแต่ก่อนพระอาทิตย์ตก ชาวบ้านเห็นเขาถือข่ายใส่ไฟฉาย เดินดุ่มไปทางริมน้ำ โดยเฉพาะตรงโค้งที่มีต้นตะเคียนต้นใหญ่ยืนเด่น เวลาผ่านไปจนถึงค่ำ ไม่มีใครเห็นลุงสนั่นกลับบ้าน เมียลุงสนั่นเริ่มเป็นห่วง เลยไปตามลูกบ้านมาช่วยกันเดินตามหา แต่ที่คุ้งตะเคียน ไม่มีวี่แววของลุงสนั่น นอกจากขวดยาดองเหล้าขาวและไฟฉายที่ตกอยู่บนพื้นทราย เสียงกบเขียดและแมลงในยามค่ำเงียบสนิท เหมือนทั้งคุ้งน้ำกำลังกลั้นลมหายใจ เมียลุงสนั่นยืนมองตะเคียนที่ลำต้นเหมือนจะบิดเอียง เธอรู้สึกเหมือนมีใครจ้องอยู่จากเงาต้นไม้ คืนนั้นทั้งหมู่บ้านไม่ได้นอน มีคนลงเรือไปตามหาในลำชี มีการโทรแจ้งตำรวจ แต่ไม่มีใครเจอลุงสนั่น ทั้งที่ในน้ำก็ไม่มีร่องรอยการตกเรือ หรือหลักฐานว่าเขาจมน้ำเลยแม้แต่น้อย จนกระทั่งรุ่งเช้า มีเด็กคนหนึ่งไปวิ่งเล่นริมตลิ่ง แล้วกรีดร้องลั่น สิ่งที่เด็กคนนั้นเห็นคือ เท้าคู่หนึ่งโผล่ขึ้นมาจากเงารากตะเคียน เหมือนมีใครสักคนถูกดึงร่างฝังไว้ในดิน โดยมีต้นไม้เป็นร่างทรง เจ้าหน้าที่และชาวบ้านช่วยกันขุด สิ่งที่เจอคือศพลุงสนั่น ใบหน้าเขาเหมือนมีรอยยิ้มจางๆ และที่แปลกคือร่างของเขาแห้งซีด เหมือนโดนดูเลือดไปทั้งตัว ไม่มีน้ำไม่มีโคลน แต่ศพติดอยู่ในโพรงตะเคียนเหมือนถูกกลืน หลังจากวันนั้น ไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าไปใกล้คุ้งตะเคียนอีกเลย แม้แต่คนที่ใจแข็งที่สุด และตั้งแต่วันนั้น ในคืนเดือนดับ มักมีเสียงผู้ชายตะโกนลั่นลำชีว่า อย่าเอาไป อย่าเอากูไป แต่ไม่มีใครรู้ว่า ใครคือคนต่อไป หลังจากเหตุการณ์ลุงสนั่นถูกพบเป็นศพในโพรงรากตะเคียน ความเงียบเหงาก็ปกคลุมหมู่บ้านหนองหญ้าแพรก แม่น้ำลำชีที่เคยเป็นเส้นชีวิตของคนทั้งหมู่บ้าน กลายเป็นดินแดนต้องห้ามที่ไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าไปใกล้อีก ผู้เฒ่าผู้แก่ต่างพากันไปรวมตัวที่วัด จุดธูปขอขมา จุดเทียนเสี่ยงทาย และให้หลวงพ่อประจำหมู่บ้านช่วยทำพิธีสวดสะเดาะเคราะห์ แต่ดูเหมือนบางสิ่งบางอย่าง จะยังไม่พอใจ นับจากวันนั้น หลายคนเริ่มฝันเห็นหญิงสาวผมยาว สวมชุดไทยสีเขียวอ่อน มายืนอยู่ปลายเตียง แววตาเศร้าเหมือนกำลังร้องขออะไรบางอย่าง บางคนตื่นขึ้นมา ด้วยรอยเล็บที่ข่วนเป็นทางยาวบนหลัง ทั้งที่อยู่คนเดียว บางคนได้ยินเสียงลมหายใจของผู้หญิง กระซิบข้างหูตอนตี 3ทั้งที่บ้านนั้นไม่ได้อยู่ใกล้ใครเลย และหนึ่งในผู้ที่ฝันบ่อยที่สุด คือ น้อย เด็กสาววัย 17 ปีที่อาศัยอยู่กับยายข้างริมน้ำ น้อยฝันว่า เธอเดินเข้าไปในป่าตะเคียนกลางดึก มีเงาดำคล้ายหญิงสาวเดินนำหน้า แต่ไม่หันกลับมามองเลย จนถึงจุดหนึ่ง หญิงสาวหยุดแล้วพูดด้วยเสียงเบาๆว่า ช่วยฉันด้วย ฉันอยู่ตรงนี้ ก่อนจะกลายเป็นเสียงกรีดร้องดังลั่น แล้วน้อยก็สะดุ้งตื่นพร้อมกับน้ำตา ทุกคืนน้อยฝันแบบนี้ซ้ำๆ จนเริ่มผวาไม่กล้านอนคนเดียว ยายของน้อยพยายามพาไปให้หลวงพ่อดูดวง หลวงพ่อบอกเพียงว่า ดวงหนูผูกติดกับคุ้งตะเคียนมีบางอย่างรอขอความช่วยเหลือจากหนูอยู่ คำพูดนั้นทำให้น้อยแทบเป็นลม อยู่มาคืนหนึ่ง น้อยตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะได้ยินเสียงน้ำกระเพื่อมเบาๆเธอเดินออกไปที่หน้าต่าง และต้องตกใจสุดขีด เพราะเธอเห็นหญิงสาวชุดไทยผมยาว ยืนจ้องมาที่เธอจากกลางแม่น้ำ ทั้งที่จุดนั้นน้ำลึกมาก และไม่มีใครสามารถยืนอยู่ได้เลย หญิงสาวคนนั้นเอียงหัวเล็กน้อย ก่อนจะพูดด้วยเสียงเย็นเยือกว่า ฉันรอเธออยู่น้อย แล้วจมหายลงไปต่อหน้าต่อตา ไม่มีเสียงกระเซ็นของน้ำ ไม่มีฟอง ไม่มีเงา แค่หายไป เช้าวันต่อมา น้อยเล่าเรื่องทั้งหมดให้ยายฟัง และยายก็ตัดสินใจพาเธอไปพบหมอขัน หมอเสน่ห์โบราณประจำหมู่บ้านที่เคยช่วยคนจากของแรงมาแล้วนักต่อนัก หมอขันนั่งลงจุดธูป ใช้เข็มวิเศษของตนปักลงในขันน้ำมนต์ ก่อนจะเพ่งมองแล้วพูดด้วยเสียงสั่นๆว่า ผีตะเคียนเขาเลือกหนูแล้ว เพราะหนูเป็นร่างที่เขาเคยผูกพันในชาติก่อน น้อยถึงกับเขาอ่อน เธอไม่เข้าใจเลยว่า ทำไมเรื่องทั้งหมดนี้ถึงต้องเป็นเธอ ถ้าไม่ไปทำพิธีส่งวิญญาณเขาให้สงบ เขาจะไม่หยุดตามหนู และอาจจะเอาหนูไปอยู่ด้วยที่คุ้งตะเคียน คำพูดสุดท้ายของหมอขัน ทำให้ทั้งยายและน้อยตัวสั่น เพราะมันหมายความว่า หากไม่รีบทำอะไรสักอย่าง น้อยอาจกลายเป็นศพต่อไป และในคืนนั้นเอง ก่อนที่พิธีจะเริ่มขึ้น น้อยก็หายตัวไปจากบ้าน เหลือไว้เพียงกลิ่นหอมจางๆของดอกไม้ และรอยเท้าเปล่าที่มุ่งหน้าไปทาง คุ้งตะเคียน เสียงระฆังวัดดังกังวานไปทั่วหมู่บ้านหนองหญ้าแพรกในยามเช้า แต่ในใจของชาวบ้านไม่มีใครรู้สึกสงบเลยแม้แต่น้อย เพราะน้อย เด็กสาวผู้ฝันถึงหญิงชุดไทย ได้หายตัวไปในยามค่ำคืน เหลือไว้เพียงรอยเท้าเปล่าบนดินแฉะ ที่นำไปสู่ปากทางเข้าคุ้งตะเคียน ยายของน้อยแทบเป็นลม เมื่อพบว่าเตียงหลานว่างเปล่า และบนหมอนมีเพียงดอกพุดดอกหนึ่ง ที่มีหยดน้ำตาเปื้อนอยู่ เสียงร่ำไห้ของหญิงชราดังทั่วบ้าน ก่อนเธอจะรีบวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากหมอขัน ผู้ซึ่งกำลังเตรียมเครื่องพิธีบางอย่างอยู่พอดี หมอขันไม่แสดงอาการตกใจ เพียงพูดเบาๆว่า เขามาเอาตัวไปแล้ว แต่ยังไม่ถึงเวลาเอาชีวิต เรายังมีหวังแต่ต้องทำพิธีภายในคืนวันนี้เท่านั้น พิธีที่ว่าคือพิธีคืนผีสู่ตะเคียน พิธีโบราณที่ไม่มีใครกล้าทำมากว่า50 ปี เพราะว่าคนทำพิธีครั้งล่าสุด ไม่เคยกลับออกมาจากคุ้งตะเคียนเลย หมอขันรวบรวมของสำคัญ เช่นหมากพลูน้ำมันจันทร์ผ้ายันแดง และหุ่นไม้ตะเคียนแกะเป็นรูปหญิงสาว ใส่ไว้ในย่ามผ้าขาว พร้อมกับเรียกชายฉกรรจ์ในหมู่บ้าน5 คน ที่เคยไปล่าปลายามค่ำคืนที่ลำชี ให้มาช่วยแบกเครื่องพิธีและคอยดูแลความปลอดภัย ทุกคนมีสีหน้าเครียด เพราะไม่มีใครอยากเฉียดเข้าใกล้คุ้งตะเคียนอีกแล้ว เวลาล่วงเข้าสู่พลบค่ำ พระอาทิตย์ตกแบบไม่มีแสงเรื่อ ท้องฟ้ามืดหม่นจนดูคล้ายเทวดาไม่กล้าลงมา ขบวนเล็กๆเคลื่อนไปตามเส้นทางเลียบลำชี จนถึงจุดที่ต้นตะเคียนใหญ่ยืนต้นเหมือนเฝ้าทาง หมอขันหยุดเดินแล้วกล่าวเบาๆว่า ถึงแล้วอย่าให้เสียงดังอย่าหัวเราะอย่าลบหลู่ ที่นี่คือแดนของเขาไม่ใช่ของเรา กลางลานทรายใต้ต้นตะเคียนใหญ่ หมอขันวางหุ่นไม้ลงกลางวงกลมเกลือ จากนั้นจุดเทียน7 ดอกเรียงเป็นวงรอบ และพ่นน้ำมันจันทร์ลงบนหุ่น เขานั่งพับเพียบหยิบพัดยศโบราณขึ้นพัดช้าๆ แล้วเริ่มสวดบทโบราณที่ไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อน เสียงสวดนั้นช้าทุ้มและเยือกเย็น ทำให้ลมหายใจของทุกคนรอบวงเริ่มหนักขึ้นทีละนิด ทันใดนั้นเอง เกิดลมเย็นวูบขึ้นมาทั้งที่ไม่มีลมตลอดทั้งวัน เปลวเทียนไหววูบ ก่อนที่แสงเทียนทุกดวงจะดับลงพร้อมกัน เสียงหัวเราะแผ่วเบาของหญิงสาวดังขึ้นจากแม่น้ำ แล้วก็เงียบไป หมอขันนิ่งเงียบ ก่อนจะพูดเสียงสั่นว่า เขามาแล้ว ชายคนหนึ่งในกลุ่มหันมองต้นตะเคียน และต้องผงะถอยหลังแทบจะล้ม เพราะเขาเห็นเงาร่างของหญิงสาวผมยาว นั่งอยู่บนกิ่งไม้สูงสุดของตะเคียน ห้อยขาลงมาช้าๆ ดวงตาของเธอส่องแสงสีเขียวเรืองๆ มองตรงมายังพวกเขา ทันใดนั้น กลิ่นหอมของดอกไม้ก็โชยมาแรงผิดธรรมชาติ ก่อนที่เงานั้นจะกระโดดลงมา และทุกคนได้ยินเสียงกระซิบพร้อมกันว่า อย่าขวางฉันเขาจะอยู่กับฉันตลอดไป หมอขันรีบหยิบผ้ายันแดงขึ้นมาตวัดฟาดกลางอากาศ เสียงเหมือนผ้าฟาดเปรี้ยง ดังสนั่น จนร่างหญิงสาวหายวับไปต่อหน้าต่อตา แต่แทนที่จะจบ พื้นดินบริเวณต้นตะเคียนเริ่มสั่นไหว คล้ายกับมีอะไรพยายามจะโผล่ขึ้นมาจากใต้ดิน และจากพื้นนั้น มือสีซีดข้างหนึ่งค่อยๆโผล่ขึ้นมา ตามด้วยเส้นผมยาวเปียกน้ำ ก่อนที่ร่างของน้อย จะโผล่พรวดขึ้นมาเหมือนถูกผลัก ทุกคนช่วยกันดึงเธอออกจากโคลน น้อยสลบไปในอ้อมแขนของหมอขัน หมอขันรีบบอกให้ทุกคนท่องบท ขอถอนผี และสาดน้ำมนต์ลงไปที่โพรงโคลน จากนั้นรีบห่อตัวน้อยด้วยผ้าขาว แล้วพากลับหมู่บ้านโดยไม่หันหลังกลับเลยแม้แต่นิด เสียงจากคุ้งตะเคียนยังดังไล่หลังมา อย่าทิ้งฉัน อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียว เสียงนั้นไล่มาถึงตลิ่ง ก่อนจะหายวับไปเมื่อพระสวดจบบทสุดท้าย น้อยฟื้นขึ้นในตอนเช้า ดวงตาเธอแดงก่ำ ริมฝีปากซีด แต่เธอยังมีชีวิตอยู่ แม้พิธีจะช่วยชีวิตของน้อยกลับมาได้ แต่ความหลอนไม่ได้จางหาย หลังจากคืนนั้น ไม่มีใครกล้าเดินผ่านคุ้งตะเคียนอีก แม้แต่ในเวลากลางวัน เพราะต้นตะเคียน ดูเหมือนจะมีชีวิต หลายคนสังเกตว่า ต้นตะเคียนต้นใหญ่ที่หมอขันทำพิธีใต้ราก เริ่มเปลี่ยนไปอย่างน่าขนลุก ใบที่เคยเป็นสีเขียวขจี เริ่มกลายเป็นสีดำคล้ำ เหมือนใบไม้ถูกเผาไฟจากภายใน รากไม้บางรากโผล่ขึ้นมาเหนือพื้นดิน ขดเป็นเกลียวราวกับงูใหญ่ และในคืนที่มีลมพัดแรง ชาวบ้านบางคนเล่าว่า พวกเขาได้ยินเสียงร้องไห้ ดังออกมาจากเนื้อไม้ เสียงมันเหมือนคนเสียใจ เหมือนแม่ที่หาลูกไม่เจอ หญิงชราคนหนึ่งเล่าทั้งน้ำตาไหล หมอขันรู้ดีว่า สิ่งที่พวกเขาทำเมื่อคืนนั้น ไม่ได้ปลดปล่อยวิญญาณ แต่เป็นการขัดขวาง และเมื่อขัดขวาง สิ่งนั้นย่อมไม่พอใจ หลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้น หมอขันเริ่มฝันซ้ำๆ ในความฝัน เขายืนอยู่กลางป่าตะเคียน รอบตัวเงียบสนิท ไม่มีเสียงนกไม่มีลม ไม่มีอะไรเลยนอกจากความเงียบ แต่ในเงียบนั้น กลับมีหญิงสาวชุดไทยคนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้ ดวงตาแดงฉาน เธอพูดเพียงว่า เจ้าคิดว่าเจ้าช่วยเขาได้หรือ ก่อนที่เธอจะหายวับไป ทิ้งไว้เพียงเงาของตะเคียนสูงตระหง่าน เมื่อหมอขันตื่น จึงรีบจุดธูปขอขมาหน้าบ้าน และตั้งใจจะกลับไปที่คุ้งตะเคียนอีกครั้ง เพื่อทำพิธีที่แท้จริง พิธีที่เรียกว่าปลดปล่อยร่างทรงวิญญาณ แต่มันไม่ง่ายอย่างนั้น ในคืนวันถัดมา มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นในหมู่บ้าน บ้านของนายบุญมา ชายวัย50ต้นๆที่เคยหัวเราะเยาะเรื่องผีตะเคียน เกิดไฟไหม้ลุกวาบขึ้นมาในยามดึก ทั้งที่ไม่มีสายไฟฟ้าและบ้านนั้นอยู่ห่างจากชุมชน ไฟไหม้เร็ว รุนแรง จนไม่สามารถช่วยอะไรได้เลย สิ่งที่น่าขนลุกคือ ก่อนจะไหม้ ชาวบ้านได้ยินเสียงหญิงสาวหัวเราะเบาๆ แว่วจากต้นไม้ข้างบ้าน ในเช้าวันรุ่งขึ้น หมอขันเดินไปดูซากบ้านที่ไหม้ เขายืนนิ่งก่อนจะพูดออกมาว่า เขาเริ่มเอาคืนแล้ว ทุกคนที่เคยลบหลู่จะต้องชดใช้ ไม่กี่วันต่อมา เกิดอีกเหตุการณ์หนึ่ง เด็กชายอายุ9 ขวบ หายตัวไปจากบ้านอย่างไร้ร่องรอย ทั้งที่เพียงแค่เดินออกไปปัสสาวะหลังบ้านในยามค่ำคืน พ่อแม่หาเท่าไรก็ไม่เจอ เรียกชื่อแล้วเรียกอีกก็ไร้วี่แวว จนตอนเช้า มีคนพบตุ๊กตาดินปั้นรูปเด็ก วางอยู่ที่ตีนต้นตะเคียนที่คุ้งน้ำ ในตากลวงๆของตุ๊กตา มีรอยน้ำตาเป็นคราบแห้งเกาะติด ข่าวลือเริ่มแพร่สะพัด ชาวบ้านหลายคนย้ายหนี บางคนขายบ้านบางคนเผาทำลายเรือเพื่อตัดขาดการสัญจรใกล้ลำชี เขาเอาคืนแล้ว เสียงกระซิบกระซาบของคนเฒ่าคนแก่ดังก้องไปทั่วหมู่บ้าน และน้อย แม้จะกลับมามีชีวิต แต่เธอก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอมักนั่งเงียบอยู่หน้าบ้าน จ้องไปที่ลำชี บางครั้งก็พูดพึมพำกับตัวเอง บางครั้งก็ร้องไห้ และในคืนที่พระจันทร์เต็มดวง ยายของน้อยแอบได้ยินหลานสาวพูดเบาๆว่า เขาไม่ได้ร้าย เขาแค่ถูกทิ้ง หมอขันจึงตัดสินใจว่า ต้องจบเรื่องนี้ให้ได้ ก่อนที่คนทั้งหมู่บ้านจะถูกดูดกลืนลงไปกับรากตะเคียน เขาจะต้องทำพิธีปลดปล่อยที่แท้จริง และต้องพาน้อย กลับไปที่คุ้งตะเคียนอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ เขาจะไปเพียง ลมยามค่ำพัดเย็นเฉียบ หมอกบางๆลอยเหนือลำชี แสงจันทร์สาดลงกระทบผิวน้ำสะท้อนใบตะเคียนที่ไหวระริก กลางคืนในคืนสุดท้ายของเดือนเจ็ด คือช่วงเวลาที่หมอขัน รอคอยมาทั้งชีวิต เขารู้ดีว่า หากไม่ทำพิธีในค่ำคืนนี้ คุ้งตะเคียนจะไม่ปล่อยใครอีกเลย และนางไม้ จะเอาคืนทุกคนที่เคยลบหลู่ หมอขันสวมชุดขาวถือย่ามพิธี มีเพียงน้อย เด็กสาวที่เคยถูกวิญญาณตะเคียนตาม เดินตามเขาเงียบๆโดยไม่มีใครบังคับ ใบหน้าเธอซีด แต่ดวงตากลับนิ่งลึกเหมือนกับว่า เธอเข้าใจอะไรบางอย่างที่ไม่มีใครเข้าใจ พวกเขาเดินผ่านลานทราย ฝ่าเงารากไม้ที่เหมือนมีชีวิต เข้าสู่กลางคุ้งตะเคียน ใต้ต้นที่ใหญ่ที่สุด ต้นที่เคยกลืนลุงสนั่นลงไป หมอขันกางเสื่อผ้าขาว วางเครื่องบูชาดอกไม้แป้งร่ำพานทอง และหุ่นหญิงสาวที่ทำจากไม้ตะเคียนแท้ หุ่นนั้นแกอย่างประณีต หน้าตางดงามเหมือนหญิงในวัง น้อยนั่งเงียบอยู่ข้างๆ เธอพนมมือ น้ำตาไหลช้าๆ โดยไม่มีเสียง หมอขันเริ่มสวดบทปลดปล่อย เป็นบทโบราณจากตำราเก่าแก่ บทที่แม้พระสงฆ์บางรูปยังไม่กล้าสวด โอมพลัมลึกนากีแม่ตะเคียน ขอลบกรรมปลดเวร เปิดประตูสวรรค์ส่งเจ้ากลับคืน เสียงสวดของหมอขันดังต่อเนื่อง ต้นตะเคียนไหวตามลมแรงที่จู่ๆก็พัดมา แล้วทันใดนั้น ต้นตะเคียนทั้งคุ้งสั่นสะเทือนพร้อมกัน เสียงหญิงสาวร้องไห้สะอึกสะอื้นดังจากกลางลำต้น ใบไม้ร่วงลงพรึบพรั่ง รากไม้โผล่พ้นดินเหมือนมือร้อยข้างกำลังดิ้น เสียงน้อยพูดขึ้นเบาๆ ทั้งที่ตาเธอยังหลับ ท่านไม่ได้ร้าย ท่านแค่ถูกสาป ทุกคนเงียบ แม้แต่หมอขัน ที่หยุดสวดทันที น้อยเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่ใช่เธอ ข้าเคยเป็นหญิงสาวแห่งบ้านเมืองนี้ ถูกผู้ชายหลอกรักแท้ทรยศ ข้าผูกคอตายใต้ต้นตะเคียน กลายเป็นนางไม้ที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ข้าเฝ้ารอเฝ้าอยู่ตรงนี้นานนับร้อยปี จนกระทั่งข้าเห็นนางนิดน้อย เธอมีใจเมตตาเป็นเชื้อสายของข้าในอดีต ข้าจึงดึงเธอมา เพื่อบอกว่าข้าไม่อยากหลอกใคร ข้าอยากไปเกิด หมอขันรีบกล่าวต่อบทสุดท้าย จงปล่อยวางจงลืมอดีต ขอบุญกุศลจากมนุษย์และเทวดา เปิดทางให้เจ้าไปสู่ภพภูมิใหม่ แสงจันทร์สว่างวาบขึ้นทันที แม้เป็นเพียงแสงจันทร์ธรรมดา แต่มันสว่างราวกับท้องฟ้าเปิดทาง และในขณะนั้นเอง กลิ่นดอกไม้หอมแรง และเงาร่างของหญิงสาวชุดไทย ค่อยๆลอยขึ้นจากรากตะเคียน เธอไม่ได้โกรธเกรี้ยว ไม่ได้เศร้า เธอยิ้ม ก่อนจะค่อยๆละลายกลายเป็นสายหมอก หายไปกับแสงจันทร์ตรงปลายคุ้งน้ำ เงียบ เงียบแบบที่ไม่เคยเงียบขนาดนี้มาก่อน แม้แต่ลมก็หยุด แม้แต่แมลงก็เงียบเสียง หมอขันหลับตา น้อยยิ้มบางๆน้ำตาไหลอีกครั้ง แต่คราวนี้ ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เป็นเพราะความโล่งใจ วันรุ่งขึ้น ต้นตะเคียนกลับมาเขียวสดอีกครั้ง ไม่มีเงาหญิงสาว ไม่มีเสียงร้องไห้ ไม่มีฝันร้าย น้อยกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ แม้ยังมีความทรงจำบางอย่างติดอยู่ในใจ แต่เธอเลือกที่จะจำมันไว้ในฐานะของ บุญ และหมอขัน ก็ไม่เคยกลับไปที่คุ้งตะเคียนอีกเลย เรื่องคุ้งตะเคียนจบลงที่ตรงนี้ แต่ว่า ถ้าใครเดินผ่านลำชียามค่ำแล้วได้กลิ่นหอมของดอกพุดโชยมา หรือได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆจากริมน้ำ อย่าหันกลับไปมอง เพราะบางครั้ง บางวิญญาณ ก็ยังไม่จากไปทั้งหมด เรื่องนี้จบแล้วครับ หากต้องการให้ต่อยอดเป็นเรื่องใหม่ หรือเขียนเป็นตอนพิเศษแยกจากเรื่องนี้เช่น คำสาปตะเคียนรุ่นลูก หรือเด็กชายผู้ได้ยินเสียงจากต้นไม้ ก็บอกได้เลยครับ พร้อมเว้นวรรคสวยๆสำหรับ YouTube เช่นเดิมครับ